ลูกถูกลืมสับสน จะมีกี่คนที่เป็นลูกถูกลืมเช่นดังเรา เงียบเหงาเศร้าซึมสังคมเขาลืมพ่อยังลืมลูกชายสายเปลสายใจ ต้องให้คนใช้ควายลูกนอน ในโลกแห่งความโหดร้ายสังคมคนใบ้มาถูกตัดแบ่งตอนสิ้นแม่มาตายหัวใจอาวรณ์ที่กินที่นอนแล้วแต่คนใช้ จะหา ข้าวคลุกน้ำปลาได้มาพร้อมๆด่าตี ลูกถูกลืมช้ำหวานรักหญิงหมายมันก็ได้แต่ดูที จะดูเงา รู้ตัวได้ดี สังคมเขา มีชาติมีสีเดียวกัน ใบคนสาทานคงได้แต่ฝัน รำไป ลูกถูกลืมช้ำหวานรักยิ่งหมายมันก็ได้แต่ดูที จะดูเงา รู้ตัวได้ดีสังคมเขา มีชาติมีสีเดียวกัน ใบคนสาทานคงได้แต่ฝัน รำไป
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอริสาเฉลิมกลาง
กระผมนายเทวินคเชนรัตนกุล พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
พวกเราชมรมละครคุณธรรม โรงเรียนเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต 6
อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการอาคมหานสงคราม ฝึกซ้อมโดยคุณครูเกษรศรีทองสุข และคุณครูพิชิตพุ่มกระโทกครับ
และละครที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ไป จะสอดแทรกคุณธรรมในด้านใดบ้างนั้น
ขอเชิญทุกท่านรับชมละครในท้องเรื่อง ลูกที่ถูกลืม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่าน
รับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
รับชมรับฟังได้แล้วครับ เฮ้ยวันนี้ไม่ต้องเข้าโรงเรียนหรอวะ
นี่พวกเธอมานั่งทำอะไรกันอ่ะ อ๋อ นี่โดดเรียนกันใช่ไหม คอยดูนะ ฉันจะไปบอกผอ.
ผอจะกล้าทำอะไรพวกผม จารู้ไหมว่านั่งอยู่เนี่ยเป็นลูกใคร
ใช่ ครูลืมไปแล้วเหรอครับว่าผมอะนามสกุลอะไร แล้วผมเป็นลูกใคร
ลูกใครฉันไม่สนหรอกนะ ถ้ามาทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียน และไม่ยอมเข้าเรียนแบบนี้ แล้วพวกเธอจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ และจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติได้อย่างไร
ผมไม่สนหรอกว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สนอะไรอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ ถ้าครูจะมาทำตัวเป็นแม่พระแถวนี้เนี่ยนะไม่ต้องหรอกทำที่อื่นไป เด็กนักเรียนตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ไปเลยไป
พวกเธออย่าท้าฉันนะ
ก็ท้าแล้วนี่ไง
เฮ้ยไอพี่มอสที่พี่ว่าคุณวิมลมาศจะเป็นแม่พระน่ะลูกชายแกไปบวชเมื่อไหร่วะ
เฮ้ยโง่ แม่พระเป็นคำเปรียบเปยเว้ยหมายถึงคนที่มีจิตใจดีมีศีลธรรมเหมือนพระไง ขนาดไม่ได้เข้าเรียนยังฉลาดกว่ามึงอีก
พี่มอส
นี่เที่ยวไหนดีวะ
เกมดีกว่าวะ
ไม่เกมวะ
ไม่ไปเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมองหน้ามีเรื่องอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปฟ้องครูก่อน
ขออนุญาตค่ะผอ
เชิญครับ มีอะไรเหรอครับครูพิมลมาศ
คืออย่างนี้ค่ะผอ เมื่อสักครู่นี้ดิฉันเห็นเด็กนักเรียนของเราหนีเรียนอยู่นอกโรงเรียนนะคะผอ และที่สำคัญนะคะ เด็กนักเรียนกลุ่มนั้นไม่ยอมเข้าโรงเรียนด้วยค่ะผอ
แล้วเป็นเด็กกลุ่มไหนล่ะครู
ก็กลุ่มของลูกกำนันสามารถไงคะผอ
ถ้างั้นครูไปตามเด็กพวกนั้นมา
ได้ค่ะ มีเรื่องอะไรเหรอนายนพชัย
เย็น
ก็นายมอสนายเอและนายอาร์มครับเคยมีเรื่องกับวัยรุ่นในหมู่บ้านครับ
ใครครู
ก็กลุ่มของลูกกำนันสามารถนั่นแหละค่ะผอ
ถ้างั้นครูไปตามเด็กพวกนั้นมาแล้วเชิญผู้ปกครองของเขามาด้วยด่วนเลย
ได้ค่ะผอ ไปนพชัย
เชิญ ดูสภาพสิ ดูแต่งตัวเข้า ไหนเรื่องไปยังไงมายังไงเล่าให้ผอฟังสิ แล้วทำไมมันเจ็บหนักขนาดนี้ฮะ
โอ้ย คืองี้ครับผอ หลังจากที่ผมโดนครูวิมลมาศด่า ผมว่าผมจะเข้าโรงเรียนอยู่แล้วครับ แต่ไม่รู้ไอ้พวกนั้นมันมาจากไหนอ่ะมันมากระทืบผมอ่ะแบบที่ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับใช่ไหมมอส
ใช่ครับเอพูดถูกครับ
เฮ้ยแต่เรื่องมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เงียบไปเลยอาร์ม
โกหกหน้าด้าน
นี่ถ้าไม่รู้อะไรจริงๆอ่ะอย่าพูดดีกว่าไอ้กระเทยดำ
วิเขาว่าแกดำด้วยแหละดำจริงไหมดูสิ
ก็เอาสิฉันไม่สวยเหมือนอ้ำให้มันรู้ไป ฉันสวยแต่วันนักขัตฤกษ์ค่ะวันนี้ฉันโบะแป้งมาสวย ฝันไปเถอะอีวรนุช
พอพอพอหยุดเถียงกัน หยุดได้แล้ว ความไม่จำพวกนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะผอ
เชิญก่อนครับ
ผอที่ดิฉันมามีเรื่องอะไรเหรอคะหรือว่าลูกดิฉันไปทำเรื่องชั่วๆอะไรอีก
คือเด็กพวกนี้ไปมีเรื่องชกต่อยกันนะครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วนะเอ
ใจเย็น
ทำไมนะสั่งให้สอนแกไม่เคยจำเหรอเรื่องดีๆมีอยู่ในหัวสมองไหมทำไมแกไม่คิดเรื่องดีๆกับเขาบ้างฮะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะแก ทำไมแกไม่เอาอย่างพี่หญิงเขาบ้างเขาอยู่บ้านเขาทำงานบ้านช่วยฉันทุกอย่างวันๆน่ะแกหาแต่เรื่องวุ่นวายใจกับฉันทำไมไม่เอาอย่างพี่เขาบ้างฮะ
อ้าวนี่ก็ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วไปกลับบ้านพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
สวัสดีครับ
ครูพรุ่งนี้ผมฝากเด็กด้วยนะพอดีผมมีประชุมอคสที่เขต
ทำไมเฮ้ยทำไมฉันบอกฉันสอนแกไม่เคยจำทำไมแกทำไปแต่เรื่องชั่วๆเรื่องดีๆทำไมแกไม่ทำบ้างเหรอ ทำไม ไม่ต้องลงไม่ต้องเรียนมาแล้วกลับบ้านไปเลยนะแก เอ แล้วแกห้ามไปไหนนะถ้าฉันกลับมาไม่เจอแกแกโดนแน่แล้วก็ช่วยพี่เขาทำงานบ้านด้วย หญิงช่วยแม่ซักผ้ากวาดบ้านล้างจานถูบ้านทำงานให้เรียบร้อยนะลูก
จ้าแม่
เดี๋ยวแม่จะออกไปหาพ่อเขาหน่อยพ่อเขาอยู่คนเดียวอ่ะลูก
จ้าแม่
เอ แกไปช่วยพี่เขาทำด้วยนะ
ฉันบอกแล้วสมน้ำหน้า เออเนี่ยเอ ฉันว่าฉันมีธุระไปข้างนอกอ่ะฉันฝากดูแลบ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าอย่างที่แม่สั่งฉันแกทำนะ
ตลอดเลยพี่หญิงเนี่ยเมื่อวานก่อนก็ทำเมื่อวานนี้ก็ทำวันนี้ต้องทำอีกแล้วเหรอ
เออไม่ต้องพูดมากแกน่ะทำไป
ทั้งปีเลยนะพี่
หญิง
เออฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย
อะไรนะกันนะ ทั้งวันทั้งปีทั้งเดือนถามจริงเหรอปีนี้ไอ้ทำสักทีอ่ะแม่ก็ไม่อยู่หัวเอ้ย
เฮ้ยเออยู่บ้านปะวะ
ไม่อยู่อ่ะไม่มีอะไรปะวะ
เฮ้ยเข้าไปนะเว้ย เฮ้ย วันนี้ไปเที่ยวดีกว่าวะ
ไม่เอาเฮ้ยทำงานบ้านอยู่ไม่หรอ
เฮ้ยก็เห็นทำงานบ้านเสร็จแล้วนี่หว่าไปเที่ยวได้ดิไป
ไม่เอาแม่ด่า
อะไรวะลูกแง่ กลัวแม่ด่าได้ไงก็ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ไปดิหนีแม่ไป เดี๋ยวไม่ดึกไม่ดึก
จะดีเหรอวะ
เออดีไปไปเดี๋ยวจะรอไปเปลี่ยนชุด
ไป รอนะมึง
เร็ว เดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวอะไร มีขับรถไหม เอ๊ะเสร็จยังวะ ชักช้า เดี๋ยวก็ดึกหรอก เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชุด อะไรอีกวะลีลาดีกว่า
ไม่ไวจริงเลย
โอ้ ไปเที่ยวแล้ว
จะมีใครเข้าบ้านให้กูเนี่ย
เฮ้ย
ไป ไปพูดมาไป
ดูเลยแต่งตัวแต่ตี 5เว้ยเมื่อวานนี้ยังจะได้มาเที่ยวทีมแล้วอุบลเว้ย ว่าจะไปเที่ยวซันนิกาพักอยู่กับได ไปเออที่จะได้ไปเที่ยวอยู่มาไปเที่ยวก็อุบลนี่แหละ
เฮ้ย เอ้าพวกเธอมาได้ยังไงเนี่ย
ก็เดินมานะสิ
อ้าวซวยแล้ว เอ้ามาเที่ยวผับเหมือนกันเหรอ
โอ้มาเที่ยวตรงนี้แหละมันเปิด
โอเค มาเที่ยวด้วยกันนี่มาเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเองว่ะ
ร้านนี้ไม่อยู่ว่ากลับดีกว่าไหม
เออว่ะ เออว่ะว่าจะเต้นซะหน่อยมันเซ็งเลยแต่พวกเธอกลับไงเนี่ย มีแฟนกับเขาด้วยเหรอ โอ้ เออไม่เป็นไรอย่าได้แคร์สื่อไปไปงั้นโชคดี เฮ้ยพวกมึงอะ เฮ้ยไม่เป็นไหม
อ้าวแล้วไอเอไปไหนเนี่ยเอ เอ ช่างมันไม่อยู่บ้านก็ดีละอย่างน้อยมันก็ทำงานบ้านให้เสร็จแล้วแหละ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
อ้าวหญิง
อ้าวแม่
กินข้าวหรือยังลูก
ยังเลยจ้ะแม่ยังเพิ่งทำงานบ้านเสร็จนะจ๊ะ
อ่ะแม่ซื้อกับข้าวมาฝากมีผลไม้ด้วยนะลูก
ขอบใจจ้ะแม่
อ่ะ แล้วนี่เอไปไหนเนี่ยไม่ช่วยหญิงทำงานเหรอลูก
โอ้แม่อย่างไอเอนี่นะจะช่วยหนูทำงานบ้านงานบ้านเนี่ยหนูก็ทำของหนูทุกวันนั่นแหละจ้ะ
แล้วนี่มันไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่หรือว่ามันจะไป
ไปไหน
อ๋อไปที่บ้านยายนะจ๊ะแม่
เออเดี๋ยวแม่ไปตามมันก่อนนะ
จ้ะ
อ๋อหญิง
จ้า
ขยันขยันอย่างนี้อยากได้อะไรไหมลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้
ไม่หรอกจ้ะแม่ถึงแม้เพื่อนที่โรงเรียนนะเขาจะมีโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปก็ได้ฟังเพลงก็ได้
เอาพอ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 
ใช้โทรเวลาจำทำไมจ้ะแม่
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ลูกเดี๋ยวแม่ไปตามไอเอก่อนนะ
จ้าแม่ ข้าวกินข้าว
แม่ แม่ แม่จ้ะแม่ ก็ฉันเองนี่แหละแม่ แม่เห็นไอเอมันไหมแม่ ก็ใช่ แต่ตอนนี้มันไม่อยู่บ้านฉันว่ามันต้องไปเที่ยวแน่ๆเลยแม่ ฉันบอกฉันสอนมันเท่าไหร่มันไม่รู้จะจำฉันเลยนะแม่ ไม่จริงหรอกแม่ นี่แม่ แม่หาว่าฉันเลี้ยงลูกไม่เป็นเหรอแม่
พี่เบลพี่ก็อย่าอคติกับไอเอมันนักเลยเอมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
โอ้ยหนึ่งเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงเลยสิไม่ว่า
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ให้ลูกพี่กลับมาอยู่กับแม่แม่เขาจะได้ช่วยอบรมให้
ได้ยังไงล่ะ และงานบ้านใครจะช่วยฉันทำ โอ้ยแม่งั้นฉันกลับก่อนละสวัสดีจ้ะ มันไปไหนของมันไว้เอง
ประจำเลยแม่
ไอ้เอ แกไปไหนมาเนี่ยฮะ
ไป
แกไปเที่ยว
อีกแล้วเหรอแม่เจ็บ
เดี๋ยวฉันต้องไปอยู่กับยายเลยนี่
แม่พูดเลยนะถ้าเกิดไปอยู่กับยายผมไปจริงนะแม่
นี่แกอย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะยายแกเหรอจะเลี้ยงแกได้ดีกว่าฉันเหรอ
แม่รู้ไหมว่ายายเขาเลี้ยงผมอ่ะดีกว่าแม่อีก
ไปเหรอ
แม่โอ๊ย
ไปชอบไปมีเรื่อง
เจ็บเลยแม่
วันนะเฮ้ยสร้างเรื่องวุ่นวายฉันทุกวันเลย
เช้ามาสดชื่นจริงเลย เหนื่อยอ่ะวันเนี้ย บ้านโอ้ยสกปรกเลย เอาพี่จะไปไหน
ฉันว่าจะไปหาหมอฟันน่ะ
หมอฟันหรือว่าไป
เออแกเป็นเด็กแกไม่ต้องพูดมากไม่ต้องรู้อะไรหรอกทำงานบ้านให้เสร็จทุกอย่างแล้วก็โทรตามฉันด้วยเข้าใจไหม
งานบ้านอีกแล้ว ทำก็ได้
ไปละ
เดี๋ยว
จะถึงอยู่แล้วจะเรียกทำไมเนี่ย
ให้มา
เรื่องมากจริงๆเลย
ว้าว
อย่าบอกแม่นะ
แต่ก็ตลอดเลยโอ้ยทำงานบ้าน ทั้งปีทั้งชาติเป็นอย่างเงี้ยทุกวันหัว เอาแม่เพิ่งกลับมาเหรอครับ
ฉันไม่มาฉันอยู่ตรงนี้ไหมเหรอ และนี่หญิงไปไหนแล้วเนี่ย ไอเอ ฉันถามว่าพี่หญิงไปไหน แล้วเอามามึงทำไมเหรอทำไมไม่บอกแม่ เอ
งั้นนี่ไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย
หญิง
แม่
ไปไหนมา
ไป
แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครเหรอ
ผู้ชายคนไหนนะ
ทำไมไม่บอกแม่ว่าแม่หญิง
แม่พี่หญิง
แล้วทำไมตั้งสติมันไม่ได้มันเป็นลูกของฉันเหรอ
แกบอกแม่ใช่ไหมว่าฉันไม่ทำงานบ้าน แล้วแกก็มาเอาไป
หญิง นี่แกโกหกฉันเหรอ ทำไมแกถึงกล้าโกหกฉันแม่ แกโกหกว่าแกทำงานบ้านแต่แกให้น้องทำแทนอ่ะ ทำไมแกถึงช่วยอย่างนี้ฮะทำไมฮะทำไม
แม่จริงพี่หญิงแม่พี่หญิงก็ท้องอยู่นะแม่
ท้อง
พี่หญิงก็ท้องอยู่แม่
ท้องกี่เดือน จะถามว่าท้องกี่เดือน
พี่หญิงก็ท้อง2 เดือนแล้ว
แกจะบอกแม่ทำไมแกจะบอกแม่ทำไม แล้วทำไมแกไม่บอกแม่นะเอ๊ะ ทำไมแกไม่บอกแม่ทำไมทำไม
ไอ้คนอย่างฉันน่ะทำได้แต่เรื่องเร็วๆนั่นแหละไม่มีอะไรกินสักอย่างเลย
อย่ามาเถียงกับแม่อย่ามาคุยกับแม่รู้เรื่องสิ เอ๊ะ
จะมีกี่คน เช่นดังเรา เงียบเหงาเศร้าซึมสังคมเขาลืมพ่อยังลืมลูกชายสายเปลสายใจ ต้องให้คนใช้ควายลูกนอน ในโลกแห่งความโหดร้ายสังคมคนใบ้มาถูกตัดแบ่งตอนสิ้นแม่มาตายหัวใจอาวรณ์ที่กินที่นอนแล้วแต่คนใช้จะหา ข้าวคลุกน้ำปลาได้มาพร้อมๆด่าตี ลูกถูกลืมช้ำหวานรักหญิงหมายมันก็ได้แต่ดูที จะดูเงา รู้ตัวได้ดีสังคมเขา มีชาติมีสีเดียวกัน ใบคนสาทานคงได้แต่ฝัน รำไป